ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว ได้แถลงนโยบายและผลงาน เรื่องวิจัยและนวัตกรรมนำไทยสู้ภัย Covid-19 พร้อมทั้งได้มีการส่งมอบนวัตกรรมห้อง ICU ความดันลบเคลื่อนที่ สำหรับติดตั้งในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการสนับสนุนด้านสาธารณสุข ที่ได้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช ให้การสนับสนุนทุนวิจัย เพื่อพัฒนานวัตกรรม แก่สมาคมวิศวกรรมชีวการแพทย์ไทย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐพล ฤกษ์เกษมสันต์ อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมเคมี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือ สจล เป็นหัวหน้าโครงการวิจัย ในการพัฒนานวัตกรรมห้อง ICU ความดันลบที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เพื่อใช้สำหรับผู้ป่วยอาการหนัก ซึ่งขณะนี้ได้นำไปติดตั้งที่โรงพยาบาลบุษราคัม โรงพยาบาลทหารผ่านศึก และโรงพยาบาลเลิศศิลป์ พร้อมที่จะเดินหน้าในการติดตั้งเพิ่มเติม รวมมากกว่า ยี่สิบ ห้อง ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับนวัตกรรมห้อง ICU ความดันลบเคลื่อนที่ สามารถจำกัดวงกว้างในการควบคุมเชื้อโรคให้อยู่ในพื้นที่จำกัดได้ โดยมีขนาด สามคูณหกจุดห้า เมตรต่อยูนิต มีห้อง anteroom ในตัว มีระบบควบคุมแรงดันอากาศอัตโนมัติ ทั้งกรณีที่มีการเปิดหรือปิดประตูในแต่ละห้อง พร้อมระบบดูดอากาศผ่านเครื่องกรองอากาศฆ่าเชื้อโรค ที่มีประสิทธิภาพสูงในการกรองอนุภาคขนาดเล็ก ที่อาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อน เพื่อกรองเชื้อไวรัสและปล่อยออกสู่ภายนอกอาคาร เพื่อเป็นอากาศบริสุทธิ์ โดยในแต่ละยูนิตจะรองรับผู้ป่วยได้หนึ่งคน และสามารถปรับรูปแบบในการใช้งานได้ตามความต้องการ เช่นห้อง ICU ห้องตรวจ หรือห้องฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังสามารถนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ในสถานที่ต่างๆ ได้ในอนาคตอีกด้วย